เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม EvoCreo กันอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ Creo ตัวที่ 27 กันนะครับ เป็นร่างวิวัฒนาการของ ไอ้กวาง ตัวนี้นะ ตอนนี้ผมก็ อัดคลิปแล้วนะครับ2รอบนะ ผมก็ไปฟาร์มเลเวลมันมานะคลิปที่2อะคลิปแรกเนี่ยผม โปรแกรมอัดมันเลิกอัดนะครับ เลยไม่ได้คลิปที่2แบตหมดเครื่องดับนะ มันก็เลยติดค้างอยู่ที่เลเวล28นะ แต่มันก็ยังไม่วิวัฒนาการร่างนะ เฮ้ยเหมือนตัวนี้จะขี่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่าขี่ได้ชัด ขี่ไปเลยครับทุกคน <laughs> ทุกคนดูท่าขี่มาดิทุกคน โอ้โหมันนั่งหัวกวางครับทุกคน เดี๋ยวก็จะสอนวิธีการทำกันเลยนะ ตัวที่27ก็จะเป็นตัวธาตุแสง เราก็ต้องใช้นี่นะหินแสง อันนี้นะมีน้อยนะผมมีแค่6อันเอง ผมใส่ให้มันไปแล้วนะครับ3อัน ตอนนี้ก็ใส่เพิ่มอีก1อันกลายเป็น4อันนะเผื่อใครยังไม่รู้ โอเคเราจะฟาร์มเวลมันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะรีโปเกมอนมาแล้วเนี่ยนี่ไงเจอตัวที่ต้องการแล้ว <laughs> ทุกคน ทุกคนเพื่อทุกคนเลยเนี่ยในการมาอัดคลิปในตอนนี้เนี่ยตอนนี้พ่อผมก็บนห้องนะ อาจจะมีเสียงรบกวนสักหน่อยแล้วก็เสียงลมเข้าสักนิดนึง โอ้ my god ตอนนี้ระดับ6ดาวนะเพราะว่าลองสู้เองบ้างนะ เนี่ยเป็นเลเวลนี้เดี๋ยวผมจะสู้ให้ทุกคนดูนะว่าแค่เลเวล28จะสู้ไอ้พวกนี้ได้ไง โอ้โหโอ้โหสู้ยาก สู้ยากสู้เย็น เราก็พยายามทำไงก็ได้ติดไฟให้ได้นะ ถ้าเราทำมันติดไฟได้เราก็คือทุกอย่างก็คือง่ายนะ โอ้ทุกคน ไม่ไหวว่าทุกคนมันไม่ติดไฟให้ผม นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้จะตายแล้วครับทุกคน มันไม่ยอมติดไฟสักทีอะตอนนี้เลเวลผมจะตันแล้วนะเลเวลตัวละคร โอเคตอนนี้ผมว่าผมเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนตัวสู้เหอะเอาเป็นธาตุไฟดีกว่า ผมยังไม่อยากให้มันตายนะอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ไม่วะ หมูชิ้นเดียว ที่นานี้ครับทุกคน ชิบหายแล้วครับทุกคนเกมบั๊กเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้ว วันนี้เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ potion ฮิวอันกลางแล้วกันฮิวกลางแล้วกันเดี๋ยวพวกไอตัวนี้เป็นเลเวลน้อยนะแค่ potion heal กลางมันก็เลือดเต็มแล้วงานได้มาแล้ว อู้โดนมันโดนสะท้อน damage เจ็บหนักครับทุกคนนี่เลือดมีต้อง300เลือดเยอะมากนะตัวนี้ โอ้โหทุกคนมันไม่เอ้ยนี่ไงทุกคนติดแล้วติดแล้ว มันติดไฟแล้วครับทุกคนเป็นไปได้ที่ผมต้องการ นี่ไงติดไฟ โอ้ทุกคนผมไม่จะเอาอะไรไม่ติดไฟแบบเผาไหม้แบบใหญ่ได้ครับทุกคน อยู่ไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับเวลาสู้ไอ้พวกเลเวลเยอะๆแล้วก็ใช้ตัวเลเวลต่ำๆนะ นี่ต้องทำอย่างนี้นะทำไปเรื่อยๆแล้วก็ได้อะครับทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้เสียวตายมาก มันก็จะค่อยๆฮิวเลือดตัวเองไปเรื่อยๆนะจะไม่ยอมตาย ค่อยฮิวไปนะครับทุกคน หลังจากนั้นมันก็จะติดเผาไหม้ไปเรื่อยๆนะเอาเผาไหม้หมดแล้วครับทุกคน จังหวะนี้ต้องพึ่งโอ้ตายแน่อุ้ยไม่ตายครับทุกคนดวงดีมาก แจ่มแมวมันติดเผาไหม้อย่างรุนแรงครับจังหวะนี้มันตายแน่ๆไม่รอดแล้ว นะทุกคนนะมันตายแน่ใช้ potion ใหญ่ครับจะได้รอดชัวร์ๆนะ นี่มันโจมตีผมดู damage นะครับจะเข้า พึบ64นะครับโคตรแรง นี่นะครับคือที่ของผมนะในการจัดการในพวกเลเวลสูงๆที่มากกว่าตัวเองหลายๆเท่าแล้วก็ใช้เป็นการติด ability พวกนี้นะ เอ้าอย่าบอกตายโอ้โหทุกคนตาย เดี๋ยวหมามายืนก่อน เราก็จะ ใช้ potion นะครับเป็น potion heal ใหญ่ไปเลยแล้วเอ้ย heal potion คืนชีพเล็กก่อนแล้วกันนะ เป็น potion คืนชีพเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกลับไปนั่นต่อนะ กลับไปเป็นกวางสู้กันต่อเอ้า ทุกคนมันสู้ไม่ได้แปลกๆอะ เราก็จะใช้ยิงพิษอัดมันเลยแล้วกัน2 เม็ดตาย กวางเลเวล29แล้วครับทุกคน ตอนนี้กวางผมเลเวล full มาก30แล้วจะมาดูกันนะว่ามันจะวิวัฒนาการร่างตอนไหนนะกวางผม34แล้ว โอ้มันได้วิวัฒนาการร่างครับทุกคน เมื่อไหร่จะวิวัฒนาการร่างเนี่ยถ้าตัวนี้วิวัฒนาการร่างไม่ได้ตัวอื่นนี่ ก็คงจะต้องหมดหวังอะครับทุกคน แล้วก็จะค่อยๆสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบ ค่อยๆไป สู้ไป โอ้ my god <laughs> ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเมื่อยนะ โอ้โหตาย โอ้ยไม่ตายครับทุกคนมาก นี่ไง ยิงเข้าไปไม่ติดไฟด้วย โอ้โหรู้ว่าตัวนี้นี่ถ้าผมสู้มันด้วยตัวเองนี่คงตายนะครับเลือดไม่เต็มหลอด เราก็จะเป็นธาตุไฟตัวนี้มาสู้นะ เลเวล75ตอนนี้คีโอผมนี่แต่ละตัวเลเวล70ไปทั้งนั้นนะผมปั้นคีโอกระจายกระจายนะให้แต่ละตัว เลเวลเท่าๆกันไว้นะ โอ้ ulti ว่าวครับทุกคน สวยมวยและจังหวะนี้เราก็ใช้ท่านี้ใส่มันให้มันติดไฟ กันไว้นะครับเผื่อพลาด โอ้ผมก็ติดไฟแล้วทุกคนจังหวะนี้สวยละ ใช้ท่านกฟินิกคิวแบบว่าเป็นฮิวของธาตุไฟ เสริมเกาะด้วย เวลามันตีมามันก็จะเบาหน่อยนะครับแต่การเป็นติดสถานะพวกนี้มันจะไม่เบาตามไอ้นั่นนะ นี่ไงเจ็บไปดี วันนี้ผมกะให้มันตายไวมากเลยนะครับทุกคนโอ้โห damage ไม่ติดคีย์มันไม่ตายครับทุกคน แต่ ulti ติด2ครั้งนะมันก็ตายแน่ๆล่ะ อู้อุ้ย อู้ทุกคนมาเลเวล76แล้ว35 36แล้วครับทุกคน37 38 3มันจะวิวัฒนาการร่างให้ผมปะเนี่ยหรือว่าผมขี่มันอยู่มาเลยมันไม่ยอมวิวัฒนาการร่างก็ลงดู เขาก็ตลกแล้วทุกคนกระโดดขี่หัวกวางเนี่ย โอ้ทุกคนมันไม่ยอมวิวัฒนาการร่างอะครับทุกคน หรือว่าเราต้องเอาตัวมันไปสู้กับคนอื่นแล้วก็ใช้ตัวมันเองฆ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นทฤษฎีนะ จากการคาดเดาของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดท่าให้น้องแกก่อนนะเพราะว่าตอนนี้กะว่าจะเอาไปสู้กับ ไอ้ธาตุดิน ไม่งั้นก็ไปสู้กับไอ้ธาตุบินแล้วก็ธาตุพืชนะ สองตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะสู้ง่ายมากๆเดี๋ยวเปลี่ยนท่ามาก่อนละกัน โอ้คลิปนี้7 นาทีแล้วโอ้โหโคตรไวเลยครับทุกคน เปลี่ยนไป เนวิโซธาตุดิน จะไปเปลี่ยนการฮิวด้วยจะได้ฮิวแรงๆ เดี๋ยวดู damage กันนะครับแต่ละท่า damage เป็นยังไง โอเค ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยน อันนี้ damage แรงมาก จัดไป โอเคครับงั้นจะเป็นท่าแบบนี้แล้วกัน ตอนนี้ท่ามันยังน้อยนะ มาเราเตรียมตัวที่จะเอากวางตัวนี้เลเวล38ไปตบไก่พวกเลเวล80ไปนะครับทุกคน แล้วกวางผมมันวิวัฒนาการล่างนี่เป็นอะไรที่เฟี้ยวน่าดู โอ้โหทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้ถูกโคตรเปียกครับ กวางจะวิวัฒนาการร่างหรือเปล่าเนี่ย ส่วนในคิตตันที่เป็นของท่าแสงนี่ก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่นะมันเปลือง เดี๋ยวจะสู้กับไอตัวนี้แล้วกันนะรัฐทุย คลิปยาวมากเลยนะกว่ามันจะวิวัฒนาการร่างเนี่ย แล้วก็ใช้ท่านี้นะโอ้โหติด2ครั้งตายตายโอ้ยไม่ตายดวงดีมาก โอ้โหติดขี้2รอบมันไม่เป็นไร เราก็จะหิวตัวเองก่อนนะไม่งั้นตายแน่นะ โอ้เมื่อกี้คือแบบตัว damage มา120นะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างถึกกันตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ทุกคน เอาไงดีอะทุกคน โอ้โหทัด เนี่ยเอาธาตุแสงยิงมาเลยแล้วกัน โอ้ตายแน่ๆเอาไม่ตายครับทุกคนดวงดีมาก ตึบเข้าไป75ครับ อย่างวันนี้เราใช้ potion ใหญ่ใส่ตัวเองเลยไม่งั้นตายแน่ นี่ทุกคนดูไว้นะ step นะ step เราก็จะใช้เป็น potion นะ แล้วก็อุปกรณ์คืนชีพนะ ชุบนี่สะท้อน damage ไปเรื่อยๆเรื่องมันก็จะค่อยๆลงไปนะครับแล้วก็ พยายามตีมันให้ได้มากที่สุด โอ้ไม่ตาย ดวงดีมาก นี่ไงเราตีมันคืนเข้าไป27นะ เราต้อง heal potion เรื่อยๆนะ ชุบเราจะไม่ยอมตายง่ายๆนะ potion ใหญ่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากใช้นะแต่ผมเอาชัวร์นะว่าตัวเองยังไงก็ไม่ตาย โอ้ทุกคน จังหวะนี้ใช้ท่ายิงเขาไปก่อนอุ้ยอุ้ยมันตีโดนตัวเองครับมันตายแน่ตานี้ มันต้องตายแล้วตีเอ้าตีเบ้าโอ้โหตีไม่ออกครับทุกคน เอ้ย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 ตีโดนเถอะตี โอ้โหทุกคนตีโดนตัวเองจะตายแล้ว ถ้าผมฮิวผมแพ้มันแน่นะเพราะฉะนั้นผมใช้ potion เล็กแล้วกัน กันไว้เผื่อพลาดนะ แจมเลือดเต็ม โอเคครับทุกคนตัวนี้ยังไงเราก็ฆ่ามันได้แน่นะ ตอนนี้เราต้องตั้งสมาธินะ เลือกค่าที่โอกาสโดนสูงๆจะได้โดนชัวร์ๆนะนี่ โอ้โหมันตีตัวเองตายครับทุกคน39 EXP แล้วโอ้ยเลเวล40แล้วครับทุกคน ได้ท่าใหม่ครับถ้าชนะตานี้ได้ท่าใหม่ แจมแมวได้ท่าใหม่มาแล้วครับทุกคน เลเวล42แล้วนะ43 44แล้วครับทุกคนจังหวะนี้45อู้เลเวลน่าจะขึ้นเยอะนะเนี่ย แล้วก็ต้องค่อยๆดูไปนะว่ามันจะวิวัฒนาการร่างหรือยัง ถ้าแม่ผมมีลางสังหรณ์แปลกๆก็มันจะไม่ยอมวิวัฒนาการร่างวันนี้ครับทุกคน หรือว่าเราใส่ไอ้ธาตุที่มันน้อยไปอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับรอแป๊บนึง ผมยัดไอ้นั้นเข้าไปให้มันนะเป็นการต่อสู้ของธาตุไอ้นั่นนะธาตุแสงใส่เข้าไป2อันแล้ว ยัดเข้าไป2อันโอเคหมดแล้วครับทุกคน ยัดสูตรได้แค่นี้นะเดี๋ยวเราก็ยัดอันใหญ่ให้มันเลย โอเค เราก็จะลองสู้อีกสักตัวหนึ่งนะ ถ้าไม่ยอมวิวัฒนาการร่างนี่ก็แสดงว่าผม น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะแต่ไม่เป็นไรหรอกผมมีอีกตัวหนึ่งนะเอากันไว้เผื่อพลาดละ <laughs> นี่จะเกิดผมเศร้าอ่ะ มันไม่ยอมวิวัฒนาการร่างให้ผมอ่ะ ทุกคนดูเลเวลผมดิตอนนี้ผมสู้มาเลเวลเกือบจะตันแล้วนะ ตอนนี้เลเวล99แล้วนะเลเวลตันที่100นะ โอ้ยตายแน่ ติด double protect ไม่ใช่ดิ ก็จะใช้เป็นธาตุไฟ มาพ่นไฟใส่หน้ามันนะครับให้มันตายไวๆแล้วก็จะใช้ ultimate skill ultimate skill นี่นะพุ่งขึ้นมาพุ่งพอไป130มันไม่ตายครับทุกคน คือถึกมากครับตัวนี้ ถ้ามันตีเรามันก็เจ็บนะ มันเจ็บมากๆกันเลยถ้ามันตีเราเนี่ย ปึ๊บโอ้เกือบตายครับเลือดลงแดงเลย แล้วก็ใช้ท่าอุกกาบาตยิงเข้าหน้าไปนะ เรียบร้อยติดเผาไหม้ ตัวเราติดเผาไหม้ตัวเราก็ใกล้ตายตัวมันก็ใกล้ตายนะ48 49 50แล้วครับทุกคน51ทำไมมันยังไม่กลายร่างวะเนี่ย ขอร้องเถอะเมื่อไหร่เจ้าจะกลายร่าง ถ้าเลเวล60มันยังไม่กลายร่างให้ผมว่าแปลกๆนะทุกคน ดู โอ้โหโอ้โห เอาเข้าไปเอาเข้าไป ได้ธาตุแสงมาแล้วเป็น ท่านี่ถือว่าดีนะท่านี้มัน เวลาศัตรูโจมตีมามันก็จะสะท้อน damage กลับไปได้นะแต่เราก็จะโดน damage อยู่เหมือนกันนะ โอ้โหทุกคน โอ้เลเวลมัน50แล้วทุกคนไม่ยอมวิวัฒนาการร่างสักทีนะเดี๋ยวเข้าไปดูในสมุดภาพก่อน เดี๋ยวหากันนะตัวไหนวะ เฮ้ยแปลกแปลก เฮ้ย นี่ต้องเป็นตัวที่11โอ้เอ้ยไม่ใช่ดิตัวที่10ตัวที่10ตัวที่10นี่ไงได้มาละกวาง นะครับทุกคนมันวิวัฒนาการร่างได้แค่เนี้ย หรือว่าร่างที่เรายังไม่เคยเจอจะไม่สามารถวิวัฒนาการร่างได้ไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งทฤษฎีได้นะโอแบตแกหมดแล้วทุกคน โอ้ ไอเดียทุกคนดวงกูดมาก ตัวนี้เริ่มแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่กวางหาได้จากพื้นที่ดังนี้นะ โอ้ ทุกคน เราคงจะหมดหวังนะไม่น่าจะวิวัฒนาการร่างได้นะ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย